สวัสดีครับวันนี้เรามาเที่ยวบ่อเกลือกันนะครับ
ทำไมอ่ะทำไม
อ่าซึ่งเขากำลัง
หนึ่งสองสาม
ต้มเกลือต้มน้ำให้น้ำออกจากเกลือนะนี่คือบ่อเกลือ
โอเค นี่
ข้างในก็จะเป็นน้ำเค็มๆมีอายุถึงแปดร้อยปี
โอ้ ใช่ มันมีทั้งหมดกี่บ่อครับที่เราไปดู
สองบ่อครับ
อันนี้คือบ่อแรกนะ แล้วก็
เขากำลังต้มเกลืออยู่นะ
นี่ก็ ใช่ ก็คือทำการเหมือนระเหยน้ำออกไปก็จะเหลือเกลือ ก็จะมีกระบวนการทำประมาณ หก ชั่วโมง แล้วก็ถ้าอยากได้เป็นดอกเกลือก็คือประมาณ สามสี่ วันนะ
ใช่ก็จะนานมากกว่าหน่อยนะ
อืม นี่
และนี่ก็เป็นเกลือที่ไฟไล่ชิมรสชาติก็จะเค็มๆ
นี่เขากำลังทำอะไร
คล้ายเกลือธรรมดาเลย
อ่า อันนี้แล้วเราก็ไปบ่อที่สองกัน อันนี้คือบ่อที่สองครับ เห็นคนกำลังยกออกมาเลยใช่ไหม อัลฟากับป๊าป๊าชิมเป็นไงบ้าง
ใช่เขาบอกว่ารสชาติของน้ำเกลือนี้หวานแต่เค็มมากเลยเนาะ
<laughs> เค็มมาก
และตรงนี้ก็จะมี
ลำธาร
ใช่ซึ่งเขาล้างกระทะที่ไว้ต้มเกลือกันซึ่งก็จะมีปลาด้วยนะ
หรอ อัลฟาลองดูดีๆดิมีรองเท้าอัลฟาที่ไหลมาจากสปันหรือเปล่านะ
ไม่ม
<laughs>
ี
ทริปนี้อัลฟาเสียรองเท้าไปหนึ่งข้างค่ะ อันนี้เป็นแม่น้ำ อ่า เป็นลำธารที่ไหลมาจากสปันเนาะ
ใช่
ใช่ ก็จะมาน้ำใสมาก เราไม่เคยเห็นลำธารที่น้ำใสแบบนี้ในประเทศไทยมาก่อนเลยเนาะ
ใช่แถมน้ำเย็นด้วยนะ
เย็น วันที่เราไปอ่ะ อากาศแบบน้อยมากเลย เหลือกว่าอุณหภูมิ <laughs> อุณหภูมิมันสิบกว่าองศาเอง
ใช่แถมอันนี้แอลฟ่าไปก่อนที่จะเข้าลงที่พักด้วยเนาะ
ใช่ อันนี้ไปวันแรกนะ ก่อนที่จะเข้าที่พักที่ดอยภูคาค่ะ หนาวมาก
ที่ดอยภูคาคือหนาวมากทุกคนแล้วฟ้าก็ได้ไปกินโกโก้สูตรอร่อยที่วันแรกคืออร่อยมากแต่วันที่สองลวกปาก
<laughs> นี่ อาเฮียกับป๊าป๊าก็เดินข้ามฝั่งเนี่ย โอ้โห ไม่รู้ใครซนกว่ากันเลย ลูกชายหรือพ่อ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเนี่ย เดินข้ามไปข้ามมาแล้วน้ำคือใสมาก
ใช่แถมน้ำเย็นด้วยนะนี่ก็จะเป็นเกลือ
เออ อันนี้เป็นดอกเกลือค่ะ ที่มีกรรมวิธีการทำประมาณสามวัน เนี่ย
ใช่แถมมีความใสและมีความสะอาดกว่าเกลือทั่วไป
ใช่ เป็นเกลือสินเธาว์ที่เดียวในโลกเลยนะ แม่เห็นเขาเขียนไว้ อ่ะ แล้วก็เป็นช่วงนี้ค่ะ เป็นเรามาถ่ายคลิปกัน
และเป็นแถบใกล้ๆช่วงรีวิวเกลือ
เออนี่ก็คือ
เกลือของอาฟ้า
อ่า เกลือของ
เกลือของป๊าป๊า
สีม่วงนี่คือเอาไว้ล้างผักนะคะ
เกลือของโนเบล
อ่ะ โนเบล
แล้วก็แม่
ก็แม่ แล้วโนเบลทำไม ชอบวิ่งมาทำไม
เก็บกล้อง
เก็บกล้อง <laughs> ทั้งอาเฮียทั้งโนเบลเลยค่ะ โอเค ก็คือจะชอบเก็บกล้อง เพราะว่ากลัวกล้องหาย เนี่ย ภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยวุ่นวาย ตอนนี้อาเฮียประมาณเจ็ดขวบ โนเบลสี่ขวบ เนาะ เรายังไปกันไหว จะพาลูกไปเที่ยวให้ไกลที่สุด ให้มากที่สุดเลย เนี่ย สนุกไหม
สนุกมาก
อันนี้งานรีวิวเกลือต้องเข้าแล้วนะ
เอาแล้วนับไปให้ด้วยใช่นี่เป็นการรีวิวเกลืออันนี้เป็นเกลือ
เกลือสีขาวโอเค
สีม่วงด้วยนะเป็นเกลือดอกนะทุกคนที่แม่ถือ
ดอกเกลือ ดอกเกลือประมาณนี้เลย
อันนี้เป็นเกลือล้างผัก
เกลือล้างผักเขาก็จะใส่โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตเข้าไปสีมันก็เลยเป็นแบบเนี้ย
อาสาฟัง
นี่บ่อเกลือ
มีเกลือล้างมะนาวด้วยนะ
อ๋อเหรอ มีน้ำมะนาวด้วยเหรอ
มีเกลือล้างมะนาว
อ่า
เกลือสามารถล้างอันนี้สามารถล้างได้ทุกผักเลย
อ่า แล้วอันนี้ก็เป็นสะพานที่ป๊าป๊าบอกว่าทุกปีเขาก็จะต้องสร้างใหม่ใช่ปะ
ใช่เพราะคนมาเที่ยวเยอะ
เป็นสะพานมา คนมาเที่ยวเยอะ อ่ากลับแล้วนะป๊าป๊าอุ้มกลับสองคนเลย เจอกันทริปถัดไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย